เล่นน้องเล่น
เฮ้ยพี่
ฮะ
เอาโกะป่ะ
โกะ
พี่รู้จักโกะป่ะ
อ่ะก็ถามอยู่เนี่ยมันคืออะไร
อ่านี่ไงโกะ
กบ
อ่าใช่พี่นี่
เฮ้ยไม่เอาน้องมันพี่ไม่ได้มาซื้อไอ้พวกนี้พี่จะมาถ่ายรูปกัน
เออพี่ ไม่ใช่พี่โกะตัวนี้นะถ้าเกิดลูกปุ๊เราจะโชคดีมากคนหล่อๆหน้าตาดีเขาลูกกันเท่านะพี่อยากลองไหมล่ะอ่ะ
เหรอ
ในเรื่องกูต้องรูดก่อน
อ๋อกูเมาเมาเมา
มึงเมาอย่างเดียวแล้วเมาแล้วเมาเลยพอรู้แล้วเป็นไง
พูดลูกแล้วหน้าตาดีเลยนี่จากกิเลสกิเลส
น้อง
กิเลสกิเลส
น้อง นายจะไปเชื่อกันได้ไงวะ ฮะ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนหลอก
เลยดีนะเอาให้สู้ไอ้พวกนั้นได้นะถ้าสู้ไอ้พวกนั้นไม่ได้นะตัวใครตัวมันนะกูจะบอกให้รู้ด้วย
หนักใจหนักใจพอสมควร
อย่างพวกกูยังยังพอว่ามันได้มึงนี่แหละได้ตัวได้ตัวมึงนี่แห้ละ
ไอ พูดถูก
และถ้ามึงเมานะขยี้ไปเรื่อยๆนะไอ้พวกนั้นไม่มีทางสู้มึง
เออ จะทำอะไรอ่ะ
จะรูดครับ
เฮ้ย รูดทำไมวะ
กูไปตามไปพวกนั้นดีกว่า โอเค ตัวท้องนี่
ถ้า เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
เป็นไง
ทำไมพี่หล่อขนาดนี้หน้าตาดีขนาดนี้อย่าบอกนะโอ้พี่มีกล้ามด้วยใช่ไหมแน่
อ่ะกูซื้อสองอัน
เอามาเลย
โอ้โหบ้ายอ
ไม่ใช่หรอกรำคาญมัน
อ่า พี่อยากอยากลองรูปไหม
มันจะรูดแล้วมันจะได้อะไรวะ
หน้าตาลี
ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆๆรูดสิ
งั้นพี่ไม่ต้องรูดละ
ไอ้ตัวนี้มันห่างจริงรูดขึ้นหรือรูดลง
รูดลง
ลงทางไหน
ลงทางซ้าย
ซ้ายไหน
อ่าซ้ายของตัวโกะ
ถ้ามันจังหวะเงียบไม่ต้องยื้อไปเลย
กดดันกดดัน นะขอโทษนะเพื่อนนะคนเรามันต้องทำมาหากินอยู่แล้วมีงานมันก็ไม่ต้องทำ
เออ
ไอ้เพื่อนก็คือเพื่อนเดี๋ยวโทรคุยกัน
ใช่คุยกันไม่ต้องมาโกรธมาเคืองกัน
ไม่โกรธ
ไม่ใช่ว่ามาสวมรอยอะไรอย่างนี้ไม่เอา
เอ อไอ้เหี้ยพอกูไม่อยู่มึงเอาแทนกูแล้วไม่ได้ไม่คิดกันนะเพื่อน
เออ
ไอ้พวกนั้นไปนะไปมันยังมีกวนมีกลุ่มนะ
เออ
กูอยู่คนเดียวไม่รู้จะเข้ากับใครเลย จ้องหาคู่อยู่เนี่ยกูเนี่ย
ไม่ไม่มีการแสดงอะไรเหรอน้อง
ซื้ออย่างอื่นเนี่ยซื้ออย่างอื่นเนี่ยเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างอื่น
พี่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 
เอาอย่างอื่นมีอะไร
อะไร
ของสำหรับพี่โดยเฉพาะเลย
อะไรวะ
เอาหยีเปล่า หยีหยี
ที่มาเชียงใหม่เพื่อสิ่งนี้เลย
เออ
เอา
คุณวัฒนยูผมไม่ได้ชวนคุณมาแบบนี้นะ
รับรอง
เฮ้ยแต่ผมตั้งใจมาอย่างนี้
เพื่อพี่โดยเฉพาะผมเห็นพี่ทรงได้
อย่าดีกว่า
นะพี่เอาหยีนี่ไปนะพี่ลองเจี๊ยก
เรียกเลยเหรอ
ใช่เอานะเอานะ
จะจัดให้สาสมใจเลยนี่คือหยี
อ่ะเอาไปเลย ใช่
อะไรเฮ้ย ไอ้นั่นเขาส่งให้ดีนะ
เจี๊ยกเลย
ไอ้นั่นส่งดีนะไอ้ส่งส่ง
มันส่งมาดีมากอ่ะ แล้วถ้าเราไม่เจี๊ยกก็จะไม่เข้ามัน เฮ้ยพี่ต้องการหยี
ก็นี่ไงบ้านพี่เรียกว่าอะไร
หยี
บ้านผมก็เรียกว่าหยีเหมือนเป๊ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไง
สีเหมือนแต่รูปร่างไม่ใช่
อ้าวหยีบ้านพี่รูปร่างเป็นยังไง เอามา
เฮ้ยมันคนละหยี
เฮ้ยมึงนักเลงเหรอฮะ
เออเดี๋ยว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 ยายจ้ะ
อยากเจอพี่
เดี๋ยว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 เออเออไม่ทราบว่าขอโทษครับมีเรื่องอะไรกันครับ
ที่กูคุยกันตั้งนานมึงไม่เข้าใจเลย
ไม่ผมกำลังมองเอ่อคน
กูถึงว่าไอ้พวกนั้นไม่เอามึงไปด้วย
โอ้อาจารย์นะ
มันยังไง คือกูทะเลาะกันไอ้เนี่ยมันเป็นใคร
เล่นเราที่อย่าอย่าอ่ำเรื่องนั้นที่อาจารย์
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.